เด็กเก็บของเก่ามายุ่งอะไรรถฉันเนี่ย ไปไกลๆรถฉันเลยนะจะมางัดรถฉันใช่ไหมฉันจะแจ้งตำรวจ
ลูกแมวใครเนี่ย เอาไปหาพี่รปภดีกว่า
เออพอดีว่าลูกแมวที่เพิ่งเอามาเลี้ยงค่ะมันหายไปน่าจะหลุดออกมาแถวเนี้ยค่ะนี่กล้าดียังไงมาขโมยแมวฉัน
Lovely Kids Thailand
กลัวไหมลูก ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวไปอยู่กับแม่แม่จะดูแลเป็นอย่างดีเลยลูกพับลูกพีช ถึงบ้านแล้วลูกลูกพับลูกพีชอึ๊บ ถึงแล้วลูกลูกพับลูกพีช มามามาออกมาเล่นข้างนอกกันมาเร็วมา มาแล้วลูกอืม อืม หิวไหมลูกเดี๋ยวแม่ออกไปซื้ออะไรให้กินดีกว่ารออยู่นี่นะเดี๋ยวมา
สอง สาม สี่
เด็กเก็บของเก่ามายุ่งอะไรรถฉันเนี่ย ไปไกลๆรถฉันเลยนะจะมางัดรถฉันใช่ไหมฉันจะแจ้งตำรวจ
ไม่ใช่นะคะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงรู้ไหมรถฉันราคาตั้งเท่าไหร่
ใจเย็นนะครับใจเย็น
คุณรปภมาก็ดีแล้วแจ้งตำรวจให้ฉันหน่อย
โอ้ยคุณวันครับเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วครับ คุณวันนะครับลืมปิดรถแล้วก็ลืมล็อกด้วยผมเลยให้เด็กคนนี้มาเฝ้าไว้เขาช่วยคุณวันไว้นะครับ
ฮะจริงเหรอนี่ฉันเข้าใจผิดเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิครับจริงๆคุณวันต้องตอบแทนเด็กคนนี้ด้วยนะครับ
อ๋อได้ได้ได้แป๊บนึงนะ นี่ขวดสามใบฉันให้หมดเลยนะรับไปเถอะนะไม่ต้องเกรงใจ นะนะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะจะไปซื้ออาหารให้แม่ขอบใจมาก ทางนู้นอ๋อลืมลืมขอโทษที
ทางโน้น
เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ กระต่ายเหรอ เฮ้ย นั่นลูกแมวนี่ ลูกแมวใครเนี่ย เอาไปหาพี่รปภดีกว่า พี่รปภคือหนูเจอลูกแมวอยู่ที่สวนหย่อมอะค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อืม สงสัยต้องเป็นของลูกบ้านทำหลุดมาแน่ๆเลยพี่ฝากหนูดูแลก่อนแล้วกัน
โหพี่ลำพังหนูคนเดียวยังลำบากเลย ให้มาเลี้ยงแมวด้วยนะ ไว้ป้อมยามพี่ไม่ได้หรอ
เออเอานะที่ป้อมยามพี่มันมีหมาอยู่ เดี๋ยวเจอเจ้าของเมื่อไหร่พี่รีบมาบอกเลยแล้วกัน
เออแต่ว่า
เออเธอนาเธอนาฝากก่อน
เอ้า อะไรอ่ะ
อาหารอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า ลูกลูก ลูกพีช เอ๊ะ ลูกค้าหายไปไหนอะ ลูกค้า ลูกค้า ต้องหลุดออกไปข้างนอกแน่ๆเลย ลูกค้า เมียวเมียวเมียว ลูกค้า เมียว ลูกค้า ลูกค้าเมียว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 
เอ้าคุณวันมีปัญหาอะไรเหรอครับ
เออพอดีว่าลูกแมวที่เพิ่งเอามาเลี้ยงค่ะมันหายไปน่าจะหลุดออกมาแถวเนี้ยค่ะ
ลูกแมว ฮะใช่ลูกแมวตัวสีส้มไหมครับ
ใช่ค่ะตัวสีส้มๆ
เออพอดีผมเห็นลูกแมวอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้คุณวันดูก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะรบกวนหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ขอให้ใช่ลูกพับด้วยเถอะนะ
หิวแล้วสิ แต่กินไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวจะท้องเสีย โอ้โอ้หิวแล้วสิ เดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้ อยู่นิ่งนะไม่ต้องร้อง เอ้า กินซะ แพงด้วยนะเนี่ย กินสิ กิน เอากินเลย กิน อย่าร้องนะเล่นหน่อยอ่ะติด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  ดื้อเหรอดื้อ หอมแก้มเลยนะไอ้อย่าร้องสิ ไปไหนโอ้ย ต่อไปนี้นะพี่ดาจะเรียกหนูว่าปุกปุยชอบไหมชอบไหมคะชอบไหมโอ้ยโอ้ย หิวยังหิวยังถ้าหิวเดี๋ยวพี่ดาวจะได้ไปเก็บขวดขายซื้ออาหารให้หนูมาอีก
แหมไหนบอกว่าไม่ชอบแมวไง
ก็นิดนึงก็มันน่ารักดีนี่คะใช่ไหม
เออ พี่เจอเจ้าของแมวแล้วนะ
ฮะเจอเจ้าของปุกปุยแล้วเหรอ
นี่กล้าได้ยังไงมาขโมยแมวฉัน
โอ้ยเข้าใจผิดอีกแล้วครับคุณวัน
ฮะหมายความว่าไง
น้องเขาเป็นคนเจอแมวของคุณวันอยู่ที่สวนหย่อมนะครับผมก็เลยให้น้องเขาดูแลไว้ก่อน
อ้าวเหรอ ขอบคุณมากนะที่ดูแลแมวให้
หนูเอาแมวคืนคุณวันเข้าไป
ปุกปุยกลับไปอยู่กับเจ้าของแกนะ พี่คงไม่มีโอกาสดูแลปุกปุยแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ กลับไปหาเจ้าของนะปุกปุย เราคงไม่ได้เจอกันแล้วนะปุกปุย
ใครบอกว่าจะไม่ได้เจอกันอีก
ฮะ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
หมายความว่าอะไรคะคุณวรรณา
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วย
ก็พี่จะให้เธอเข้ามาเล่นกับแมวได้ทุกเมื่อไงล่ะ
ฮะ
ปลอบใจดูแล
จริงเหรอคะ
จริง
ไม่ห่าง
เราได้อยู่ด้วยกันแล้วนะปุกปุย
รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ใจข้างในยังไว้วัน ความห่วงใยเธอทำให้ฉันคิดมากมาย
จำไว้นะครับ อย่าตัดสินคนแค่ภายนอก เราควรตัดสินที่เจตนาและการกระทำของเขา จะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิดกันนะครับ
วางแล้วค่ะ มีงานอะไรให้เราช่วยรับ
หนึ่งสองสาม
อาสาจะขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้บอกมาเราจะไปหาทุก
เออพอดีลูกแมวที่เพิ่งเอามาเลี้ยงอ่ะ มันหลุดออกจากบ้านนะคะ ไม่ใช่ค่ะโทษนะ
สองสาม
งาน
ปุกปุย พี่ดาวไม่ได้อยู่ดูแลปุกปุยแล้วนะ
วางนะคะ มีงานอะไรฉันเราไปร่วมสังสรรค์ ไม่ไม่เกี่ยงเลยเราแก๊งเด็กยิ้มแก้มบานเต็มใจช่วยทอนทุกงานจริงๆ จะงานบวชงานบุญไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยต้มซี่โครงไปเปื่อย
Lovely Kids Thailand